สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยมีนิทาน สร้างแรงบันดาลใจมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้กำลังใจค่ะ ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อว่า ฝูงกบ กบฝูงหนึ่งได้ท่องเที่ยวไปในป่า แต่มีกบสองตัว ได้พลัดตกลงไปในหลุมลึกมากๆ เพื่อนๆกบทั้งหลายก็มามุงดู รอบๆหลุมนะคะ แล้วก็เห็นว่าหลุมมันลึกมากๆ พวกมันก็เลยได้แต่บอกกบสองตัวที่ตกลงไปในหลุมอะค่ะ ว่า หมดหวังแล้วที่จะรอดขึ้นมา กบทั้งสองตัวไม่สนใจกับคำพูดของกบที่ที่อยู่ด้านบนหลุมนะคะ ที่ส่งเสียงลงมา มันพยายามที่จะกระโดดขึ้นไปจากหลุมให้ได้ แต่อย่างไรก็ตาม กบกลุ่มด้านบนนะคะ ก็ยังบอกกับกบทั้งสองตัวว่า ยอมแพ้ไปซะ จนในที่สุดกบตัวหนึ่งก็ถอดใจและสิ้นใจตายอยู่ในหลุม แต่กบอีกตัวหนึ่งก็ยังมีความพยายามไม่ลดละที่จะกระโดดขึ้นมาจากหลุมให้ได้ ฝูงกบก็ได้แต่บอกมันให้ยอมแพ้ไปซะเหมือนอย่างเคย อย่าดิ้นรนไปเลย ยังไงก็ตายอยู่ดี แต่กบตัวนั้นก็ยังไม่ลดละในการกระโดดขึ้นจากหลุม จนในที่สุดมันก็ขึ้นจากหลุมได้ แต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนเพื่อนๆตัวอื่นถามนะคะ เพื่อนๆตัวอื่นถามมันว่า นี่เธอไม่ได้ยินที่พวกเราพูดหรือไง ว่าให้ยอมแพ้ไปซะ กบที่รอดออกมาก็ตอบว่า ฉันหูอื้อ กบที่กระโดดออกจากหลุมมาได้นั้น มันเข้าใจมาตลอดว่าเพื่อนๆที่อยู่ด้านบนหลุมกำลังให้กำลังใจมันกำลังเชียร์มันให้มันกระโดดออกจากหลุมให้ได้ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้นะคะ คำพูดของคนเรามีผลกระทบต่อชีวิตของคนอื่น คิดสักนิดก่อนที่จะพูดมันออกจากปาก เพราะคำพูดอาจจะช่วยชีวิตคน หรือฆ่าคนก็ได้ หากชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคลิปดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝูงกบ กบฝูงหนึ่งท่องเที่ยวไปในป่า แต่แล้วเจ้ากบสองตัวกลับตกไปในหลุมพราง กบฝูงหนึ่งท่องเที่ยวไปในป่า แต่แล้วเจ้ากบสองตัวในพวกมันได้ตกไปในหลุมลึกค่ะ เมื่อตัวอื่นๆได้มามุงดูรอบๆ เมื่อตัวอื่นๆ